สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาตัดหญ้าในนาข้าวนะครับ ตัดที่คูนา ก็มาเดินชมบรรยากาศตอนหัวค่ำกันนะครับ ท้องฟ้าเริ่มเป็นสีเหลืองทอง ข้าวก็เริ่มเป็นสีเหลืองทองเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เพิ่งตัดหญ้าเสร็จ คูนามันรกเนาะ ก็ตัดนะครับ ตัดให้เดินง่ายๆนะครับ ตัดหญ้าคูนา ข้าวเริ่มเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหอมมะลิ อีกไม่กี่วันก็ได้เกี่ยวนะครับ อันนี้ใช้มือเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเองเลยนะครับ ใช้เคียวเกี่ยว มีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นข้าวเจ้า คลิปก่อนที่ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับนาข้าว ตอนนั้นก็เพิ่งออกรวงนะครับ ออกรวง ตอนนี้เริ่มเป็นสีเหลืองเนาะ เริ่มเหลืองอร่ามนะครับ ตัดหญ้าไปนู่นนะครับ ข้าวเจ้าหอมมะลิ ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับ ใส่ส่วนที่ไม่ขึ้นนะครับ ตรงไหนไม่ขึ้นก็นำปุ๋ยมาใส่ให้บ้างนิดหน่อย ตอฟางข้าวนะครับ ตอซังข้าว ไม่ได้เผานะครับ ปีที่แล้วไม่ได้เผา ก็ไม่ค่อยเผานะครับ ส่วนมากผมก็จะใช้รถไถเนาะ หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวแล้วก็ให้รถไถมาไถล้มตอฟางข้าวนะครับ ไถกลบเลย มันก็เป็นปุ๋ยเนาะครับ ไม่เผานะครับ ไม่เผา ไถกลบเลยนะครับ ตอฟางข้าวก็เป็นปุ๋ย ท้องฟ้าเริ่มที่จะค่ำเนาะ ฝั่งโน้นนะครับ <laughs> ฝั่งโน้นที่ข้าวงามๆ ตอนนี้ก็ล้มนะครับ ล้มเลย เพราะว่ามีลมนะครับ มีฝนตกมาก่อนหน้านี้ แล้วก็มีลม ก็ทำให้ต้นข้าวมันหนักนะครับ หนักรวง ก็ทำให้ล้มนะครับ <laughs> ล้มเลยนะครับ ฝั่งโน้น จากข้าวงามๆนะครับ วันนี้ก็มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าที่คูนาเพื่อให้เดินสะดวกนะครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศตอนเย็นๆ ชมรวงข้าวนะครับ รวงข้าวที่กำลังเหลืองนะ คลิปนี้สั้นๆ ครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ